สวัสดีครับวันนี้อยู่อำเภอกันทรวิชัยครับ มาเบิงวาวครับผมวาสิมากินข้าวกับคุณแม่คุณพ่อไอ้นี่ครับ เป็นชมรมพระเครื่องครับหมองนี้ครับ คุณพ่อเราก็ <coughs> ปล่อยหอดพระเครื่องแล้วก็ <coughs> มีพระเครื่องหลายองค์ให้เบิ่งครับกับเป็นเฮ็ดวาว หารายได้เสริมนำล่ะครับ มานำกันนะพี่มอดกับมือนี่
น่าว่าเป็นบ้านก็บ้านเป็นบ้านที่หน้าบ้านก็ได้แต่ว่า
นี่ครับเราเฮ็ดวาวขายครับผม
ส่วนมากร้านอาหาร
โดยปกติตรงนี้จะเป็นชมรมพระเครื่องครับ
เรื่องศิลปกรรมมันเป็นศิลปกรรมบ้านเขา
อยู่ติดถนนครับ ทางไปสารคามครับนี่อยู่ในเขตอำเภอกันทรวิชัยแหละครับจังหวัดมหาสารคามครับ ถ้าบึงวาวเป็นวานขายดวงละ250ครับดวง
อันนี้
น้อยๆดวงนี้ก็สิอยู่ประมาณ500ครับ
เดี๋ยว นะครับตรงนี้
ดวงจุฬาครับ ใส่ธนูได้พร้อมครับ แต่ละไส้แต่ละไส้ก็สิมีวาวที่แบบสีสันต่างกันครับแล้วก็ใส่ธนูน้อยธนูใหญ่ขึ้นอยู่กับดวงน้อยดวงใหญ่ครับ <laughs>
หนังแพงเด้อ
อันนี้เป็นธนูที่ ของผมครับ ที่ผมสั่งไว้
จุฬา
หลายเสียง
ที่ว่าสิติดวาวดวงใหญ่ครับผมสั่งวาวดวงใหญ่แล้วครับเพิ่นทันได้ติดอยู่
เสียง ตะนูรุ่นใหญ่บาว30ไอ้3 เมตร 3 เมตร 50เนี่ย
โอ้ธนู
ตะนูมันเสียงจะดังแบบ
เปิ้น ครับเปิ้นธนูนี่เป็นพลาสติกเนาะคุณพ่อเนาะ
พิ้วและซ้อนกันได้ เป็นพลาสติก เป็นพลาสติก
อืม
เปิ้นไหว มันเฮ็ดบ่ทันได้เฮ็ดเปิ้นไหว
อ่า
เฮ็ดกับบ่ค่อยดังมาได้แต่ว่าพลาสติกเนี่ยรับประกัน ทุกผืนทุกอันทุกอันเลยล่ะ
อืม อ่า อืม
ได้คือเราดังเงี้ย
ครับ ช่วงนี้ครับดวงละ500
300
400 300ครับ
มีเบิด มีให้เลือก
อืม
มีให้เลือกพร้อมมีตะนูให้พร้อม
ครับ
มาเอาแต่ละดวง ทดสอบก่อนที่จะวางขาย
ครับ บ่มีหางอืม
บ่ได้ใส่หางดอกวาจุล่าบ่ได้ใส่หางแต่ใส่หางวาจุล่าก็คือว่ามันวาจุล่า
ครับ งั้นนะ
ตัวนี้บ่เพราะตัวนี้ได้ใส่หางแน่นอน
<laughs> ครับผม
อันนี้สวยงาม เป็นแบบบ้านๆเฮา
ครับ อืม
อันนี้พร้อมสนุกก็600
ครับผม
ต่อรองกันได้นิดๆหน่อยๆ
ครับ
บ่ได้คำใดคำนั้น
สามารถต่อรองได้
ต่อรองกันได้
ครับราคา
ราคาย่อมเยาราคาแบบว่ามาตรฐานคือว่ามีความเมตตา
ครับผมงั้น
ว่าแต่เด็กหน่อยว่า ขอต่อกับลงเอาลงให้เขาเพราะว่าเด็กน้อยบางคนก็ทุบกระปุกมาเอา
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็อันละ150 200รับประกันดังทุกอันมันก็ผู้ใดอยากได้แล้วก็เรียกเอา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แกนเอง
อืม
คือว่า บางคนก็มักเสียงหนึ่งบางคนก็มักเสียงหนึ่งสินะเขาบ่ได้ว่าให้ เจาะจงเสียงเดียวกัน มีสั่นมียาวมีแหลมมีบ่แหลม
ธนู
นี่ จากมาตรฐาน เป็นธนูยุคใหม่สมัยก่อนมันเป็นหวายเนาะ อันนี้มันต้องใช้เป็นพลาสติก
ก็ว่าแกล้งมันแค่ดวงแน่ธนูตัวนี้ <laughs> ถ้าท่านผู้ชมมันอยากฟังเสียงครับ
นู่นเลยเนี่ยเดี๋ยว อ๋อ
<laughs> มันดังดีวะ
เดี๋ยวจะหา ขั้นแข็งเพราะว่ามันนั่นบางทีมันก็ ฟังอยู่
มื้อนี้คิดว่าสิมากินข้าวนี่นะครับเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เรานี่เพิ่นนัดมากินข้าวอยู่นี่ครับก็เลยได้มาเพราะว่าผมก็มาซื้อว่าวของเพิ่นนั่นล่ะครับอยู่นี่ไว้แต่ไปเรียน เห็นเว้ากันในหมู่บ้านเมื่อก่อนนะครับว่านัดให้ผมมากินข้าวนำกันเด้อว่าซั่นนะจักหน่อยคนก็มาแหละครับเพราะว่า
ว่าจะ มันจะลาบเป็ด ที่เห็นลาบเป็ดสู้กิน
หม่องนี้ชมรมพระเครื่องครับ
เป็น
ปล่อยพระเครื่องหลายองค์
มีสมรสเป็นสมรสพระเครื่อง
ครับ คือว่าเขาเจ้าก็นัดมากินข้าวนำกันอยู่นี่หลายครับพวกกันชมรมพระเครื่องมันก็มากินข้าวนำกันอยู่นี่แหละครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เราก็เลี้ยงดีอยู่
อยู่แบบพี่แบบน้อง
ครับ ผมก็มันเล่นนำเพิ่นซุมื้อครับผม ที่ไปที่มาเพิ่นก็คือว่าเพิ่นมาซื้อที่นี่ครับผม
คือที่นี่
ซื้อที่ ครับ
3 ล้านกว่าบาท
ครับโอ้โห
ที่ 3 ล้านกว่าบาทก็เลยใช้พื้นที่เนี่ยจะยิงอยู่บ้านอยู่ ย่างตลาดผมล่ะ
ครับ
แต่เขาซื้อที่นี่ก็เลยต้องมาเฮ็ดเป็นประโยชน์
ครับ
ก็ได้จ้างเป็นไง เป็นไง
จักหน่อยชมรมพระเครื่องเพิ่นก็มาครับ มาวางพระเครื่อง
ธนูขนาดกลาง
ผมเป็นประธานสหพันธ์พระเครื่อง ไทยอินเตอร์เนชั่นแนล
ครับ
ดังไปทั่วประเทศละ
อืม
อันนี้พอดีจังหวะกับโควิดมาแล้วเขาก็ต้องหยุดพักผ่อนพวกนี้ไปก่อน เพื่อจะรองนโยบายของ ทางการเพิ่น ยังมาเขาก็ต้อง ติดตาม
ครับ <laughs>
นี่แน่อูเฮ็ดแน่
มากนะใช่หรอก
อันนี้พอได้ เฮ็ดมาแต่น้อยละเรื่องเฮ็ดบาวเฮ็ดธนูนี่มาแต่น้อย
เคยเห็นเลย ครับผม
เฮ็ดมาแต่น้อยแต่ว่าไปอยู่กรุงเทพก็ไปเป็น20-30 ปีแล้ว จนว่ากระทั่งว่ามีธุรกิจกรุงเทพ มีธุรกิจกรุงเทพเป็นร้านสปาเสื้อผ้า2 สาขามีลูกสาว2 คนก็ให้คนละสาขา ตอนนี้เขาก็รวยไปแล้ว ตอนนี้พ่อกับแม่ก็เลย อยากมาอยู่บ้านซื้อที่บ่นี่เขาก็ซื้อที่ไป3 ล้านกว่าบาท3,600,000ก็เลยมา พาลูกพาเมียมาอยู่นี่ลูกเต้าก็อยู่กรุงเทพแหละแต่ว่าอยู่อย่างตายายก็เลยเปิดชมรมเป็นสหพันธ์พระเครื่องไทยอินเตอร์เนชั่นแนล เพราะว่ารอบที่2ว่าจะประกวดเมื่อวันที่9ที่8ที่9พฤษภา
อืม
รอบที่2เพราะว่าไม่มีนโยบาย ส่งมาออกต่างประเทศจังซี่นะ
ครับ
ผู้เสียก็เสียผู้บ่เสียก็แล้วไปนะผู้ได้ก็ได้เงินนะผู้ขายก็ขายไป
ครับ คือชมรมพระเครื่องนี่ก็เปิดเป็นวันบ่คุณพ่อวันอังคารบ่
เปิดเป็นวันอังคารวันพฤหัสวันอาทิตย์แล้วบัดนอกจากนั้นเราจะไปสิมา
อังคาร ครับ
เมื่อใดก็ได้
คือชมรมพระเครื่องเขาสิมาร่วมตัวกันที่นี่
แม่นมันก็มาร่วมตัวกันอยู่นี่ก็พากันมิตรพวกครูบาอาจารย์เพิ่นทั้งหลายนั่นล่ะ
ครับผม
ก็มาซอยมา เซาพระแลกเปลี่ยนพระสับเปลี่ยนว่ากันนึกว่าจังซี่นะแลกยิ้มแลกหยังกันก็ธรรมดา
ครับ
คนผู้ที่เขาเนี่ย ทำมาหากินเขาก็ปล่อยอยู่นี่เคยปล่อยให้พวกเซียนพระเขาเจ้ามาเฮ็ด มาทำมาหากินอยู่นี่2-3 ปีที่แล้วนี่โดยที่บ่มีหยังโดยที่บ่เก็บค่าหยังทั้งสิ้นให้เขาเจ้ามาหากิน ทำมาหากินโดยที่ว่าบ่ต้องเซา
ครับ
ช่วงที่พ่ออยู่กรุงเทพพ่ออยู่กรุงเทพพ่อก็ ไปเฮ็ดงานซอยลูก ไปอยู่เดือน2 เดือนแต่ละมันก็ได้อยู่ล่ะเขาก็ให้อยู่ละ4-5 หมื่น มันก็ได้อยู่พอได้ใช้อยู่
ครับ
บัดนี้เลยอยากมาอยู่บ้านไปตั้งการให้ตัวนี้มอบธุรกิจให้ลูกทุกคน
ครับ
ให้ลูกสาว2 คนเขาก็มีอยู่มีกินเขาก็มีเงิน มีทองกัน แล้วล่ะ
อืม
พ่อกับแม่ก็สบายใจเพราะเขาได้ธุรกิจให้เขาเบิดแล้ว
ครับ
เจ้าของก็นี่แหละ แต่ว่าต่อไปก็สิขยายอยู่ดอกเพราะว่าแต่เพิ่นขายก็จะเอาอยู่แถวๆนี้
อืม ครับ
แต่เพิ่นขายก็จะเอาอยู่ดอก มันนั่นแพงเลยเด้ล่ะ2 ล้านกว่าต่อไร่ก็ต่อไป
ครับอันนี้พระเครื่องของคุณพ่อนี่เนาะ
มันก็ นี่ก็พระเครื่อง
นี่ครับท่านผู้ชมครับพระเครื่อง ครับ
มีพระมี
เบอร์โทรนี่บอกเพิ่นในคุณพ่อครับเบอร์โทรคุณพ่อ
เบอร์โทรได้0 063
ครับ
063 8 801 8202
ครับถ้าท่านผู้ชมอยากได้ลองมาเบิ่งกับพระเครื่อง
ผู้ใดสนใจพระเครื่องก็มาเลยครับเพราะว่าวันที่8ที่9นี่พฤษภาเนี่ยจะบ่มีปัญหาเรื่องโควิดก็สิประกวดครั้งที่2เพราะว่าครั้งที่แรกก็ประกวดด้วยกันครั้งที่แรกวันที่20ธันวาคมกันก็พอดีกับจังหวะที่เขาเลือกตั้งอบจนะ มันก็เลย คนบ่หลายปานใดแต่ว่าช่วงนี้คนติดตามหลาย
ครับ
ก็บ่ขาดทุนลงทุนไปหลายลงทุนไปกันก็2 ล้านกว่าบาท2 ล้านกว่าบาท
ครับ
ซื้ออุปกรณ์บางอันคือว่าพวกกล้องกึ่งก็ใช้ระบบ 8,000X
อืม
บ่ได้ว่า1,600X บ่ได้ใช้ 8,000X แล้วก็ตอนนี้ก็ตลาดสิงคโปร์ฮ่องกงเขากำลังติดตามเพราะว่าเฮียกวงพวกเฮียกวงพวกเฮียหลินเพิ่นก็สนใจที่ร่วมลงนำ ต่อไปก็คงจะมีดีก็นี่ แต่ผู้ใดสนใจก็มา
ครับ
แต่ผู้ใดสนใจเรื่องพระเครื่องก็มาเบิ่ง
ครับ
เพราะว่ามันเป็นชมรมเรือ มันสิไป ส่งสินค้าพวกนี้ออกต่างประเทศนำนะ
ครับ
มันเป็นเรื่องธรรมดาของเฮา ผู้มักเล่นก็มักเล่นผู้บ่มักก็บ่มักธรรมดา
ครับ
เนี่ย
ครับ
ชอบนะทุกคน
ตู้มันก็ตู้พากัน
นะ
พระเครื่อง
ครับ
ต่างๆ นี่ครับหม่องหนึงครับ
ผู้ใดสนใจก็มา
ดูแรก
พระเครื่อง
เยอะอันนี้คือเป็นของคุณพ่อมาเล่นมาครับ
พระ แมน
ป๊าด
อันนี้ส่วนหนึ่ง อันนี้เป็นส่วนหนึ่งผู้ใดสนใจแบบใดก็มาเบิ่งมาเรียกเอา
ครับ งาม
ราคาอยู่ที่สองคนตกลงกัน
ครับ
บ่ได้
หลักร้อย
นั่น
หลวงปู่ทวดก็มีนะ
บ่
มี
มี
ตะกี้
หลักร้อย
ครับ
หลักร้อยกับ
พ่อก็
หลักร้อยบ่มี
ครับของแท้
คุณหลักร้อยอยู่ฝั่งคุณ
ครับ
700-800แต่ว่าพวกนี้ก็มันเป็นหลักหมื่นหลักแสน
ครับผม
หลักหมื่นหลักหมื่นขึ้นแต่ถ้าผู้ใดมากๆนะ
ครับ
อืม
ตลาด เบิ่งพระ
อืม
ชอบมักไป
ครับตัวมักจับรุ่นนั้น
อยู่นี่ก็มีทั้งวาวทั้งพระเนาะคุณพ่อเนาะ
ผู้ใดมักแม่ก็เลือกเอา
อืม
150
ครับอันนี้ 250ครับ
เป็น ตัวนู้นำ ตัวนี้ก็500พร้อมตัวนู้นก็650
ครับ
แล้วก็เขาก็ผู้ใดก็เบิ่งกันเอา อันนี้ก็450 400 400บวกตัวนู้นอีก ก็เป็น550
ครับ
ราคาสำคัญก็แอนี่ก็สำคัญ
อืมครับ
คุณบอกเวลา
วาวนี่ส่วนมากสิติดพัดลมหมดมาคุณพ่อติดผ้า
พา ลมมันเป็น สมัยใหม่แม่นบ่
ครับ
มันเป็นแบบสมัยใหม่บัดนี้มันแน่นหนาถาวรที่จะน้ำออกน้ำค้างนะก็บ่ขาดบ่ทะลุ
เนี่ย ขึ้นดี
มันแช่น้ำมันลูกน้ำก็บ่ออก
ครับ
พวกนี้ติดสองรอบคือว่า ติดกาวแล้วมาแล่น กาวฮอดมันสิลงน้ำมันลงน้ำแช่น้ำเขาเนี่ย
ครับ
แต่ว่าบ้านเฮาบ่มีน้ำให้ลงดอก อันพวกนี้มันบ่
ข้างง่าไม้ว่าขาด
ทางงามงามแม่มันเหนียว
เหนียว
ผ้ามันเหนียว
ครับ
มันคือกระดาษที่กระดาษเขา
แล้วก็
ถือต้นไม้ถือหยังแน่สิงานอะไรเงี้ยขาด
ครับไป
จุฬาดวงน้อยเพิ่นว่าเท่าใด
เวลาน้อยๆเนี่ย250 บาท
อ๋อ250 บาท
250 บาท
หมายถึงว่าบ่ทันได้รวมธนูมันตั่ว
ก็ มันก็พ่อเล่นไม่ได้เนาะ
ครับ
มันเป็นความสุขชนิดหนึ่งของผู้คนที่มัก พวกเกี่ยวกับพวกว่าว อย่างนี้นะนั่งเบิ่ง
อยู่ตรงหน้าลงไปแล้ว
นี่ อยู่ตรงหน้าลมวีวีโอ้สบายสบาย
ครับ เห็นวาว ปล่อย
เป็นดวงน้อย
ความสุขสบาย
จุฬาดวงน้อยรวมธนูไปจักบาทคุณพ่อนี่
350 บาท
อ๋อ
รวมธนู
ครับ
รวมธนู350 บาท
ครับ
ตรงนี้มันก็คือว่าล่ะนะ
นี่ครับ เบอร์โทรครับผม
ผู้ใดก็สนใจผู้ใดสนใจก็โทรติดต่อได้
ครับ
หรือว่าสั่งเฮ็ดก็ได้ว่าสิเอาน้อยเอาใหญ่แบบใด
ครับ
แล้วแต่ ผู้อยากผู้มักนะ
ครับ
มักปีกเบาแนวใดก็ได้มักแบบปีกกลมปีกแคบปีก คือจังก็ได้แล้วแต่เฮาสิมัก ผู้อยากได้ก็สั่งเอา
ครับ ครับผม
แต่มีลมก็แล่นในเบิ่งพร้อมทดสอบให้พร้อม
ครับแม่นครับ
ว่าเฮาขายไปแล้วเฮาต้องสบายใจว่าขายไปแล้วเขาว่าเฮาเบา
ครับ
แบบสบายสบายอ่ะ
ครับ
เป็นแบบสบาย ธรรมดาเนี่ยใช่เพราะว่าทั้งหมดแบบเป็นที่เนี่ยซื้อไว้อะ
<laughs>
ซื้อไว้ผมห้อง ร่วมเป็นกัน เรื่อง3 ล้านกว่าบาท
ห้องนี่ เป็นชมรมครับ
เนี่ยที่ท่องมองท้องร่มเนี่ยนี่ที่งาน
บรรยากาศรอบๆครับ
มันเขาปวดวันที่มีที่บ้านนะ
ครับ ด้านหน้าครับผม
ผมเดี๋ยวที่แล้วว่าไปเนี่ย คนทำได้อ่าน
บรรยากาศรอบๆ จั่งซี้แหละครับถ้าเพิ่นเป็นคนใจดีครับเพิ่นก็ คือว่าล่ะเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำผมอยู่ครับเพิ่นก็เอิ้นกินข้าวกินน้ำนำ <laughs> ผมก็ดีใจอยู่ ปลูกต้นมะม่วงครับแถวนี้ ฝั่งด้านพุ่นเขาเจ้าก็ขายทั้งนาไผ่หญ้าครับ
3 เมตร 3 2 ห้อง
5 เมตร
15 เมตร เฮ็ดเป็นที่ สองชั้นครึ่งนี่ล่ะว่าเฮ็ดวางแผนไว้สองชั้นครึ่ง
ย่างมาด้านหลังครับเนี่ยบรรยากาศด้านหลัง
เบิ่งครัวปลาอันปลากระเบนครัวแบบใดครับ
อันนี้ก็เป็นของคุณพ่อกันนะครับนี่ อีกอันหนึ่ง ก็เพิ่น พระเครื่องครับ นี่แหละครับชมรมเพิ่นครับ สิมาเล่นพระเครื่องนำกันครับ เริ่มทยอยมาครับ
อยู่ตรงทว่านี่นะ เพราะว่ามันอยู่ตรงทว่า อยู่ตรงทว่า
อยู่ทุ่ง ทว่า
ทว่า
ครับแถวนี้เขาเอิ้นทุ่งทว่าครับชมรมพระเครื่องทุ่ง
มันเรื่องดูทว่าน้องขอน
ชมรมพระเครื่อง ทุ่งทวาหนองขอนครับอยู่ใกล้บ้านหนองขอนครับเขตอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับ เดี๋ยวจักหน่อยเราก็กินข้าวครับ พอดีผมก็สั่งว่าวนำเพิ่นล่ะครับ เพราะว่าว่าวผมก็ทันได้ติดอยู่ครับท่านผู้ชม คุณแม่เลากำลังเฮ็ดกับข้าว ข้าวอิหยังนี่คุณแม่ต้มหยังครับนี่
ต้มน้ำปลาร้าด้วย
ต้มน้ำปลาร้าครับเบิ่งเปิดเบิ่งครับ
สมัยนี้มันต้องกินสุก
เนี่ยกินเสือ
ต้องต้มน้ำปลาร้าสุกกินสุกเท่านั้น
น้ำปลาร้า
ได้เพียงพอ
โอ้เขตเทียนปลูกเองนะครับเนี่ย เด็ดมาก
โอ้เป็นไปทำงานก็ได้
เดี๋ยวสิมีกับข้าวกินกันครับ
เอามากินข้าว
แต่ว่า
ไปเก็บเอาผัก
กับข้าวห้องครับซุปบักมี่
ซุปบักมี่
อันเบอร์อื่นน่ะนะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับซุปบักมี่
นี่ซุปบักมี่
ไปจากไปเป็นไกลก็ได้
อันนี้เป็น
ผมว่าผมต้องเห็นไปจุดเขาก็ได้
แฟนของคุณพ่อเราครับ แฟนของคุณพ่อเราผู้นี้นะครับ
พุ่นไปเก็บเอาผักอยู่พุ่น
ครับครับ
ว่าที่ดังกันสีว่ากันดังกัน
ของพี่ครับเพิ่นปลูกผัก เราจะมาเก็บผักเกษตรครับไปกินกับซุปมี่ครับเพิ่นปลูกหอผักอีตูโอ้หลายอย่าง ทั้งใบกะเพราทั้งบักพริก นั่นบักพริกครับ ผักอีตูก็มี ปลูกผักหอม ครับ เดี๋ยวให้เด็ดผักเกษตรครับไปกินกับซุปบักมี่ครับครับ
เฉียด
ผักเกษตร
ผมม่วงดก
ตรงม่วงดกอีหลีครับ ม่วงส้ม มื้อนั้นเราก็เอาให้ผมกินอยู่ครับ กินลองเบิ่งอ้อส้มดีขนาดเลยครับ ผักเกษตรก็ดกดกครับผักเกษตรเพิ่น เป็นยอดงามๆ เดี๋ยวแต่บักเขือ
เสือ
ว้าบักเขือ หลายดกครับ
พริกดิบ พริกหนุ่ม
นี่ครับบักม่อนครับคือใบม่อน ใบมอน ออกหน่วยครับโอ้คักขนาดนี้ครับนี่ ซุ่มนี่ นี่ครับ ดกมากๆเลย คุณแม่เราก็อยากจะถ่ายเบิ่งอยู่ <laughs> ก็เลยถ่ายท่านผู้ชมเบิ่งครับ ดกเต็มต้นเลย
ต้นบ่
บักม่อน
หมากอันนี้ก็ว่ากิน
มันกินได้บ่แม่นติ
ส้มๆแม่นบ่
เออบ่แม่นติวะ
แม่นบ่
กินได้เด้อนะ
สวัสดีครับ
แม่นบ่
อืม แล้วไปกินอยู่อั่นวิถีอีสานน่ะ
จังว่า
เพิ่นเอามาให้ซิม มา
มาให้มันก็บ่ได้เอามา ตัวไปมือๆนี่ก็แล้วกันก็เลยโอ้ แต่ของมันก็มักตัวก็
เขาแล้วพระ
เว้ย เครื่อง เอาเลย
ครับ เขาแล้วครับ
ครับ งานได้พ่อใหญ่เอ้ย
กินกิน
พี่อ้าย
ครับครับครับเอาเลย
ต่อกันครับท่านผู้ชมครับมา พ่อแม่พี่น้อง
ซุปบักมี่ครับ
กลางบรรยากาศทุ่งนาล่ะ
กินมันบ้านกินมันบ้าน
ครับ อืมสุดยอด ครับ ครับ
เป็นฝีมือคุณแม่เฮ็ดครับ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บอยู่คุณพ่อ
เอาต้นเลย
อาหารพื้นบ้านครับ
หาของน้ำตัว
ซุปบักมี่
เขาเอิ้นทำไม
อ่ะ
มาคุณพ่อมา
เอาแซ่บเลยแซ่บแซ่บ ผมมาเนี่ย
มา
สวยเลยนี่
มาไหน
จะมาเหยียบเสียกสิ
มาเดี๋ยวเสียกันจังเหรอนะ นี่มันท่านมาแบบนี้
ว่ามา
ไปส่งได้ไหม
เมื่อนั้นเราก็เฮ็ดไอ้ ต้มปลาครับ กับลาบปลา
ได้อัน
โอ้ยถ่ายท่านผู้ชมเห็น
รูปล้อท้องเหนียวองค์ ก็จักหลวงพ่อหยังไหมนางฐานอันพาไปยังสี่ไหม หลวงพ่อหยังเคยเห็นบ่
ต้องเห็น
เป็นเนื้อเป็น
เสือ
เนื้อสำริดเนี่ยลืมมากๆไง
มาเล่นนำเพิ่นหลายเที่ยแล้วครับ
เออนี่ เออว่าลืม นางอีฐานไตไหมเป็นเนื้อสำริดเนี่ย ได้มาในกรอบกรอบเก้าเลยแกะทั้งเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย อยู่ฐานกับผมจะบอกเลยมันเป็นเนื้อสำริด
โอ้โหภาษี
โอ้ เนี่ยหลังๆมีเป็นแบบคล้ายๆมา เอกลักษณ์โอภาษีมั้งว่ะ สีผิดต้น200
เอาไปอาจารย์มาไหม้
โอ ยบาดแผล
นี่ไหมผัก
เอา ผม
ครับ
กับ
คุณแม่ว่ากินบ่คุณแม่
ชีหอม
ยิ้มเลยเด้
ครับ
ชีหอมครับ
หลวงพ่อโอสี สำริดเนี่ย
ชีหอม คุณพ่อเราก็ มันก็เบิ่งคลิปผมอยู่ครับ มันก็เอื้อนมา ส่วนมากไปเบิ่งยามมื้อแลงครับ <laughs>
อยู่นี่เขาเอิ้นว่า ไงครับ
ทุ่งเทวา
กรุงเทว่า
เพราะว่า
ฮะ ทุ่งทว่า ชมรมพระเครื่องชมรมพระเครื่องทุ่งทว่า
น้องก่อนน้ำ
<laughs> หนองขวานเขต กับอำเภอกันทรวิชัยกับจังหวัดมหาสารคามครับแถวนี้
เนี่ย
แต่ว่ากันไปทางสารคามครับ ผ่านกันทรวิชัยนี่จะไปทางสารคามอยู่ฝั่งขวามือครับสังเกตเบิ่งด้วยครับ เมื่อกี้คุณแม่เราก็ขายอาหารตามสั่งนำมันหรอวะ
เนี่ยซุ้มเนี่ยบอกบอยจะเล่นด้วย
แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นมาหยุดครับมันช่วงโควิดขายบ่ค่อยดีเพิ่นเลยหยุด
เราเป็นอยู่บ่
เคลียร์ไปหมดเลย
แต่ผมเป็นคนเดียวผม
มีครับคุยคำใหญ่ครับผม แซ่บเหมือนกันนะ ซุปบักมี่ มื้อวัน
มอไซค์ไปเบิ่งนี่เบิ่งข้างน้ำเนี่ยบ่
ช่วงวันเสาร์ผมก็มาอยู่ครับมาหาเพิ่นอยู่
เออเบิ่งไกลๆ
มื้อนั้นเราเอิ้นกินต้มปลากับลาบปลาครับ ใส่หมดแดงพร้อม <laughs> ครับผมบ่กินครับผมบ่อยาก ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาครับ ว่ากินข้าวมาแต่บ้านแล้วเลยบ่กิน
เดี๋ยวเขาไปใช้มานั่นเลยบอกห้าม โอ้ ทั่วไปมันก็บ่หลับ รับกับวิสายมันก็ไม่ก็ จะเป็นโจรนี่เว้ย เงินดำ600มึงบ่กล้าเข้ามาหากูกูบ่ได้ทวงมึงมึงมีก็ได้มึงก็ให้กูก็ได้ ว่า โอ้ย
ครับหลังจากเรากินข้าวอิ่มแล้วครับผมมาเนี่ย ครับผมก็อิ่มแล้วครับซุปบักมี่แซ่บหลายครับ มาเบิ่งด้านหลังครับ ด้านหลัง ด้านหลังสิเป็นทุ่งนาเลยครับผม ทุ่งนาหมดเลยครับ เพราะว่าคุณแม่เราคุณพ่อเราเป็นคนเขตกาฬสินธุ์บ้านผมนั่นแหละครับ เพิ่นมาซื้อที่นี่ครับ ซื้อที่นี่ราคา3 ล้านครับ ว่าลูกสาวเพิ่นทำงาน ส่งเงินมาให้เพิ่นครับ <coughs> เพิ่นก็เลยมีเงินมาซื้อที่แถวๆนี้ครับ ว่าแถวๆมื้อนี้มันเป็นเขตของ จังหวัดมหาสารคามนะครับ <coughs> เขตอำเภอกันทรวิชัยครับ เขตอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามครับแถวๆนี้ นี่แหละครับบรรยากาศด้านหลังเป็นทุ่งนาครับ นี่นะครับว่าวผมสั่งไว้ครับ เทิงนี้ทั้งห้องน้ำนี่แหละครับปีกมัน นะครับ <laughs> ว่าวใหญ่ผมสั่งเพิ่น ว่าวสองหางครับ